ก็นี้ก็เป็นมีดที่สองนะครับ มีดที่สองก็ ถ้ากรีดมีดที่สามเราต้องควักออกนะครับ ไม่ได้ เพราะว่า มันจะล้นนะครับ ต้องควักออกเห็นไหมฮะ ประมาณสักเซนหนึ่งจะเต็มถ้วย มีดที่สองนะครับ ต้นที่ออกดี ต้นที่ออกพอประมาณนะครับ ออกธรรมชาติ ออกปกตินะครับ มีดที่สองนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับบาโรดอีกครั้งหนึ่งในสวนยางพารา นะครับ ก็ ลม วอยๆนะครับ จะสังเกตใบไม้ไหวติงนะฮะ ก็เหมือนกับแล้งเลยนะ <laughs> ช่วงนี้ขาดฝนทิ้งช่วงประมาณ จะเข้าเดือนหนึ่งแล้วฮะพื้นที่ของบ่าวโรจน์อยู่นะฮะ พื้นดินก็ ความชุ่มชื้นไม่มีแล้วนะฮะแห้งไปหมดละ ก็ หลายท่านในสวน เนี่ยจะเป็นสวนยางหมดแล้วนะฮะป่ายางหมดแถวนี้ ก็ รู้สึก มีปัญหาในเรื่องของการไหลของน้ำยางมากทีเดียวในช่วงนี้นะครับลมพัดแห้งเร็วอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ก็ เนื่องจาก พื้นดินมันขาดความชุ่มชื้น นะครับแน่นอนว่าการให้ผลผลิตก็ต้องลดลงเป็นธรรมดา ทีนี้หลายท่านใจร้อนอาจจะใช้ยาเร่ง ยาทาเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตเยอะ ก็แล้วแต่นะครับวิธีของใครของมันแต่สำหรับบาโลนั้นมีคำถามจากเพื่อนๆถามมาว่าใช้น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักสูตร ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่บาโรดใช้ประจำอยู่เนี่ย แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือน้ำหมักของครูเชมเนี่ย กี่วันเห็นผล เพื่อนๆถามมานะครับบาโรดก็จะตอบอย่างนี้นะครับว่า อย่าพูดเป็นวันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ยาเร่งนะครับมันเป็น ชีวภาพนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ ทำจากธรรมชาตินะครับ วัตถุดิบที่หาง่ายจากธรรมชาติจากสิ่งใกล้ตัว นะครับมันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะ รวดเร็วทันใจขนาดนั้นนะครับที่ประสบการณ์ที่บาโรดใช้มาจริงๆนะครับ ปีหนึ่ง จะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าน้ำยางเพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ บริเวณ รอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นดิน นะครับหรือ ใบไม้นะครับ ต้นไม้ต้นยางนะครับใบยางต้นยางแล้วก็พื้นดิน การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทันทีหรือไม่ใช่นะครับเป็นปี เพราะว่าคุณสมบัติของจุลินทรีย์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ แล้วก็ เสริมให้ ทำถ้าเราพ่นทางดินเนี่ยมันก็จะให้ทำให้รากแข็งแรง ชอนชัยหาอาหารได้ดี นะครับเพื่อไปเลี้ยงลำต้น แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ใบสีเขียวเข้ม สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาปีหนึ่ง หลังจากนั้นพอมันเจริญเติบโตลำต้นนะครับทำให้ต้นไม้ต้นยางเราเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ย เต็มวัยตามอายุมันนั่นแหละฮะ มันก็ จะให้น้ำยางตามมาทีหลังนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนกับบ่าวโรจน์นะครับก็ หลังจากที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมา ระยะเวลา 5-6 ปี ก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผลผลิต เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ปีแรกปี 2 ปีแรกเนี่ยให้น้ำยางมาระดับหนึ่ง นะครับ พอปี 2 ปี 3 มาก็ยังไม่ดีขึ้นก็ยังคงที่ ปี 5 ปี 6 ปี 7 ก็เริ่มดีขึ้นหน่อยหนึ่งตาม กลไกของการเจริญเติบโตของต้นยางนั่นแหละฮะ แต่พอเข้าระยะ อายุยางครบ 13 ปี ปีนี้เข้าจะย่างเข้าปี 14 ก็จะเห็นชัดเจนว่าจากเคยได้มีดละครึ่งถ้วย มีดละถ้วยมีดละ ประมาณนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวนี้ได้มีดละครึ่งถ้วยนะครับ 80% ของสวนนะครับ จำนวนยาง 80% เนี่ยจะได้ประมาณมีดละครึ่งถ้วยนะปัจจุบันนี้นะฮะ จากเมื่อก่อนเนี่ยก็ประมาณนิ้วหนึ่งต่อมีดนะครับ เดี๋ยวนี้2มีดเต็มถ้วยนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนว่าระยะเวลาการใช้จุลินทรีย์เนี่ยปีหนึ่งเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวบาโรจจะพาเดินดูนะครับว่า บาโรจโม้ไหมนะครับว่า2มีดเต็มถ้วยนะครับ ถ้าถ้วย 1,000 ซีซี2มีดเต็มจริงๆครับเห็นไหมฮะ2มีดเต็มจริงๆครับเนี่ยโลนึงเนี่ย แต่บาโรจจะ ขึ้นมีด3เนี่ยขึ้นเช้า3เนี่ยต้องลวกต้องควักออกนะครับ เพราะว่ามันล้นแน่นอน แต่ส่วนถ้วยใหญ่นะครับคือถ้วย 1,500 ซีซี ก็ครึ่งถ้วย ตามปกติแล้วต้นนี้นะฮะ ก็จะให้ผลผลิตคือ สีมีดเต็มสีมีดเต็มถ้วยนี้อันนี้คือ2มีดนะครับมีดที่2เช้าที่2ได้ครึ่งถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ ก็ถือได้ว่า การเพิ่มผลผลิตได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเช้าที่2นะครับต้องควักออกนะครับขึ้นมีดที่3อันนี้ก็ครึ่งถ้วยนะครับ 1,500 ซีซีถ้วยใหญ่นะครับ สีมีดเต็มเหมือนกันครับ แน่นอนครับ แต่มันจะมีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับที่2มีดเต็มถ้วย เต็มจริงๆล้นเลยนะฮะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะฮะ เนี่ยจะเข้า2 กิโลเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะว่า จากเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ต้องถามนะครับ2มีดเนี่ยไม่ครึ่งหรอกครับ เมื่อก่อน ที่ยังไม่ได้ เร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ย ต้นยางยังไม่เจริญเติบโตเนี่ย ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ก็ยังได้ธรรมดานะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดู ต้นที่ ถ้วยละโลครึ่ง2มีดเต็ม นะครับ นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ถ้วยใหญ่นะครับถ้วยละโลครึ่งนะฮะเนี่ย2มีดเต็ม ต้นเขาใหญ่นะครับต้นเขาใหญ่ ใหญ่ขึ้นเยอะทีเดียวนะฮะ อันนี้13 ปีนะครับ เนี่ย13 ปี ต้นเขาใหญ่ ขึ้นเยอะ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะฮะแต่ก็ให้ผลผลิตได้ทุกปีนะครับ ต้นยังเล็กอยู่นะครับเนี่ยต้นเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าอายุเยอะแล้วนะฮะ นี่นะ ก็ถึงได้บอกว่า 80% ในสวนนี้นะฮะ ให้ผลผลิตเหมือนกันหมด ก็คือนี่ถ้วย 1,500 ซีซีก็ต้นนี้ก็4มีดนะครับอันนี้ครึ่งถ้วยละ ผลผลิตก็จะประมาณนี้นะครับว่า2มีดโดยเฉลี่ย 80% ในสวนนะครับ ลมแรงนะครับช่วงนี้ลมแรงมาก เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ 80% ของสวนบ่าวโรจน์ ให้ผลผลิตเท่าๆกันนะครับ มีดที่2นะครับเนี่ยอันนี้คือมีดที่2เท่านั้นนะครับ จะสังเกตง่ายๆนะครับ ฉะนั้น ท่านที่ถามว่าการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เห็นผลกี่วัน นะครับบ่าวโรจน์ก็ตอบเลยนะครับว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีนะครับฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของสวน ที่มีสวนยางพาราไม่มากจนเกินไปสามารถทำเองดูแลเองได้ก็อยากจะเรียนแนะนำนะครับว่า ควร ค่อยๆใช้ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าต้นทุนการผลิตก็เป็นส่วนสำคัญ ปัจจุบันนี้ปุ๋ยเคมี ราคาแพงมากฉะนั้น เรา ใช้สิ่งที่อยู่ ใกล้ๆตัวราคาถูก แต่ให้ประโยชน์สูงสุดเนี่ย บ่าวโรจน์ว่ามันจะเหมาะที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ได้เติมเต็มน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักคูเชเอ็มเข้าไปด้วยนะครับ น้ำหมักคูเชเอ็มนั้นบ่าวโรจน์ตอนนี้หมดแล้วนะฮะก็ได้ไปเปลี่ยน ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแลก ไปเปลี่ยนกับน้ำหมักของเพื่อน นะครับ ในสวนข้างๆกันนี่แหละ เพื่อที่จะเอามาฉีดพ่น ก็จริงๆสูตรของบ่าวโรจน์อาจจะไม่เหมือนใคร ก็คือ ใช้น้ำหมัก ฉีดพ่นครั้งหนึ่ง แล้วก็ ภายในเดือนหนึ่งเนี่ยบ่าวโรจน์จะใช้จุลินทรีย์ฉีดครั้งหนึ่ง แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งพอสิ้นเดือน นะครับ หมายถึง2ครั้งจุลินทรีย์ครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำหมักครั้งหนึ่งเนี่ยจะแลกเปลี่ยนกันอยู่แต่ละในเดือนหนึ่งนะครับ2ครั้งก็คือจุลินทรีย์ครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำหมักครั้งหนึ่งอันนี้คือสูตรของบ่าวโรจน์ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ถามว่าเห็นผลในระดับไหน ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าบ่าวโรจน์ไม่ได้หวังว่ามันจะออกแบบว่า เช้าละถ้วยนะครับ คือ หลายท่านอาจจะได้มากกว่าบ่าวโรจน์อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ท่านได้มากกว่าก็ดีใจด้วย แต่สำหรับบ่าวโรจน์นั้นพอใจกับ2มีดถ้วยนะครับ2มีดถ้วย2เช้าถ้วย2เช้าถ้วยเนี่ยพอใจกับระดับนี้นะครับ คือว่า บ่าวโรจน์ ไม่ต้องการที่จะได้มาก แบบว่า ออกจน ล้นทะลักแบบนั้นบ่าวโรจน์ก็ไม่เอาเหมือนกันกลัวต้นยางตายนึ่งนะครับ ก็เอาแค่นี้แหละครับแบบธรรมชาติของมันเนี่ยไหลพอประมาณอย่างเงี้ย ได้เช้าละ2ถ้วยไม่ใช่พูดผิดเช้า ละ2เช้าถ้วย2เช้าถ้วยอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ ก็ได้ จำนวนที่พอประมาณพอใจแค่นี้ก็พอนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมาตกลงก็คือว่าถ้าท่านใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ เป็นปีนะครับท่านถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลง หรือถ้าใช้น้ำหมักนะครับ ของครูชะเอมนะครับก็ต้องรอระยะเวลาเหมือนกันนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นทันตาทันใดเดือน2เดือนอะไรเงี้ย อาจจะไม่เห็นผลเร็วขนาดนั้นนะครับต้องรอต้องใจเย็นๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมใจเย็นๆนะครับสักปีหนึ่งท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับบ่าวโรจน์ขอให้พี่น้องนะครับที่ชาวสวนยางที่เป็นเจ้าของสวนเองนะครับลองหันกลับมาใช้ ชีวภาพนะครับ อินทรีย์วัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักชีวภาพนะครับลองหันมาใช้ดูแล้วท่านจะ อึ้งนะครับขอบคุณครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ